ไอ้ปามาดูให้หน่อยดินี่ teleport อะไร
มันจะมีสองอันก็คือ
cooldown เก้าสิบวิอะ
teleport แบบกำหนดตัวคนแบบว่าเราดูคนไหนมันจะ teleport คนนั้นมากับกับ teleport แบบสุ่มก็คือสุ่มเข้าไปข้างใน
อันนี้คือ teleport สุ่มเข้าไปข้างใน
แปดสิบวิ
ไม่รู้
ไม่เคยเห็นไฟฉายเยอะนะ
ไอ้มึงซื้ออันสี่ร้อยใช่ไหมอันนั้นคือ teleport เข้าไปข้างในเพื่อน
อ้าว
เออก็คือมึงส่งคนไปฆ่านั่นแหละ teleport ที่เนี้ย
ใครจะไปก่อนอ่ะ เดี๋ยวกูเลือกเอง
ไอ้เพจมัน stream อยู่กูบอกแค่นี้แหละ
ได้ ถือว่ารู้งานกูอยู่ที่บ้านเองกูถือวอกกี้ทอกกี้
เดี๋ยวกูอยู่ที่บ้านเองกูอยากดู
คนละอันไหมหรือไง
เพชรมันไปเล่นกับ หน้าพนักงานอ่ะตายเลย
เอ้ยมาแล้วครับ ลองอยากลองเล่นจังเลย แท่นวาร์ปอ่ะ
โอ้ย เนี่ยมีคนเสนอละ
ไปดาวไหนนะครับลงเลยไหม
ดาวทะเลทรายสอง เอาลงมา
ไปลงเลย ไอ้ใครถือวอกกี้ทอกกี้แหละ
มีกูคนหนึ่งอ่ะ
เฮ้
ฉายดีกว่ากลัวไปแค่ไฟฉายดีกว่า
เวทเอานี่มา
วาร์ปไปทำงาน
เออ เออ
กูซื้อมาทำไมเนี่ยมันมาไม่ทำงาน
ลองกดดู warp ดูลองกด warp ดู เอา cooldown เลยเอา
สองร้อยวิ ไปเลยเพื่อนไปเลยพุ่งไปก่อนเลย
อ่าไปเลยไปเลยไปเลยไป
ไปจะทำงานไป
ไปดูเพชรเดี๋ยวกูไปก่อนเดี๋ยวกูไปก่อน
มีมอนนะ
เอ้ยเฟรมเฟรมเฟรมมานี่เฟรมมานี่เฟรมมานี่ เฟรมมา อยู่นี่เฟรม
หกเอ็ดจะไหวปะวะ
ไหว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 ข้ามไม่ได้ข้ามไม่ได้
ทางนี้ฮะ
ก็ไปไหนอ่ะพี่มอนเหรอ
นี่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 โอ้เอ้ยเฟรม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  เฟรม
มึงอยู่ไหนกันวะ
อยู่นี่อยู่นี่มึงเปิดประตูมามาดิ ไอ้เพชรตายแล้วตกตายเหมือนเดิม
มีมอนนะ
โอเค
แค่นั้นแหละ
โอเค
น่าจะใหญ่ด้วย
โอเค
พั่วไหม
ไม่ไม่เฟรมเฟรมหนีหนีหนีเฟรมหนี หมาหมาหมาเฟรมหมาเฟรมหมา โอ้โหโอ้โห
รอดด้วย
เจ็บ
ตาแดงฉ่ำเลย
เอาเอาของมาได้เอาของมาได้ปะ
หมาตัวเดิมอ่ะช็อตช็อตไม่ได้อ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้เพชรตายไปแล้วเหรอ
เออขึ้นเลย ตายตกตาย
ตายได้ไง
ตกตาย
กดช็อตแล้วมันแบบว่าช็อตปุ๊บหายปั๊บเลยอ่ะแบบว่าไม่มีโอกาสที่กูได้ลากมือเลยถ้าเราฆ่ามันได้น่าจะได้
แต่ว่าทำไมมันโดดไม่ขึ้นเลยวะ
น่าจะได้
ของมันหนักเพื่อนไอของที่เป็นเหล็กอ่ะมันหนัก ตัวกูก็หนัก
อืม
กูดาวก่อนรอกูดาวก่อน
กดลงให้หน่อยดิ
ดูสภาพอาการเลยอะ
ที่ต้องได้วาร์ปเว้ย
รอกูดาวกู warp ก่อน
เอารอรอครูดาวรอครูดาว
เราจะใช้ warp กัน เพื่อนใครจะ warp ไป
ก็มีคนเดียวเนี่ย
โอ้
ไปยืนบนไปยืนบนเครื่องเลย
เออ ตาย
แต่กลางๆเออ
ถ้าไม่ได้ก็เราก็อันนี้ warp กลับ
ไป
กูเดินไปเลยนะ
เฮ้ยเนี่ย warp ไปแล้ว warp ไปแล้ว warp ไปแล้ว
มัน
ดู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 
มันไปไหนวะไอ้เหี้ย
มันมีวอกกี้ทอกกี้ไหม
ไม่มี
ก็ปล่อยปล่อยมันไว้ไหม
ปล่อยเลยล่ะ
เอาเป็นว่าพกกูไปละ
เอ้ยแบบ
ปั๊มปืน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 
อย่าไปมิเทอร์เล ต คนไม่มีอะไรกูเพิ่งลงมาจากข้างบน
เออ
ปืนปิดแล้วไปเลย ป้อมแล้วปิดป้อมแล้วไปเลย
รอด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 
มีของชิ้นหนึ่งได้เลย
ตรงไหนของของอยู่ตรงไหน
มีป้อมปืนอ่ะ ไหนต่อ
ทำอะไรอ่ะ มีมันมีบอลข้างหน้า มีมันวิ่งมาแล้วเอา
ไอเฟรมตายไอเฟรมตายโดนป้อมปืนยิงตาย
อ้าวไอ้พี่โดนอะไรตาย
ป้อมปืนมันปิดได้แค่แป๊บเดียวแล้วไอเฟรมก็โดนยิงเลย
อ้าวหายแล้ว
กูพยายามจะกลับอยู่อะ
แย่ละ
ไอเพชรอะไอเพชรเป็นไงบ้าง
เอฟเอฟตรงนี้
ไม่รู้มันเหมือนกันอ่ะ
เกียร์
แน่เพชรอยู่หลัง
อ่ะเพชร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 
เพชรอยู่แหละเพชรอยู่ขวามึงอ่ะ
โอเคโอเค
อ่ะ
กูกูกำลัง
มีนิวเคลียร์
แน่มีมอนมีมอนทางซ้ายมึงใช่ตรงนี้ไม่เห็นของเลยแต่ตรงนี้มึงมาเมื่อกี้ใช่ไอ้ข้างล่างนี่มีของชิ้นหนึ่ง
จะ ไปอีกทางนะ อ๋อเห็นแล้ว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  ไอ้เหี้ยของตันว่ะเดี๋ยวกูเอาของไปเก็บก่อน ไอ้เฟรมแม่งพกของมาโคตรเยอะเลย
ตรงนี้มีนิวเคลียร์เปล่า
เอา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 แล้วเดี๋ยวกลับกลับเลย
กูอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
แต่ตรงนี้เป็นตามยังมีของอ่ะ
ไอ้เพชรบอกเจอนิวเคลียร์เอาไงจะกลับเลยไหมหมายถึงว่าเอาแล้วกลับเลยปะ
ได้นะ เอาของนั้นแล้วกลับเลยก็ได้ดีกว่า
โอเคโอเคเอาเอานิวเคลียร์แล้วกลับเลยเพชรเดี๋ยวกูรออยู่นี่แหละ มันไปเอาละมันไปเอาละ
ปิดแล้วปิดป้อมแล้วไปไปรีบวิ่งไปปิดป้อมแล้ว
เออไอ้เพชรมันวิ่งไปละเดี๋ยวมันมา กูกูกูไม่อยากไป ป้อมมันตีละ
แล้วปิดแล้วปิดแล้ว
โอเคไปกลับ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 ้
เย
สวย
เฮ้ยแล้วปืนอ่ะเจ้าไฟฟ้า
เอามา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 
อ๋อ
ออกมาได้ใช่ไหม
ไอ้โฟกมาเอาของใหญ่หน่อย คนนะ
ช่วยยก
โอเค
ตายแล้วเหรอ
ไอ้ไอ้เฟรมตายแล้วไอ้โฟกกำลังมาเอาของ
เอ
อันไหนมันว้าคนกลับมาแบบ
อย่างเฟี้ยวเลย
warp กลับมาก็คือ teleport ปกติอันนี้มัน warp เข้าไป ไม่นะเฟรมเอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยตังค์เยอะด้วย
เฟรมจัดการของหน้าห้องหมดละ
มีไปทางไหนได้บ้างไหม
แต่ไม่สำรวจเลย
อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออตรงไป หันหลังอะกลับหลังอะ
ทางตันเพื่อนนี่เหรอ
ไม่มีเลยไม่มีเลยเลยเพื่อน
อ่ะ
ลงไปลงไปเลี้ยวขวา
ตันตันประตูประตูศูนย์ห้าประตูโอห้าศูนย์ห้าอะไรสักอย่าง
คืออะไรอะ เปิดแล้วเพื่อน
มีกระดาษระเบิดนะพวกมึงระวัง
เอ
เฮ้ยเฉย
ที่ข้างในตันเลยจ้ะ
โอเคไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องเสี่ยงไม่ตัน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 ไปไม่ต้องไป
ไหนเดีย
ตรงเนี้ยมีไหมโฟก
เลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวาไป
หนึ่งพีหนึ่ง
รับเปิดแล้ว พีหนึ่งเปิดแล้วป่ะ
มันเปิดประตูให้แล้วอ่ะ
ไม่เจอเหี้ยอะไรเลย
กุญแจ
มีทางปะมีทางปะ
มีทางเต็มเลยตอนเนี้ยเอ้ยข้างบนซ้ายมีบนซ้ายมีไอ้ซ้ายซ้ายออกซ้ายออกหลังไปฟังออกหลังข้างหลังกับหลังหัน
โอเคโอเคโอเค
ออกหลังกลับหลังแล้วเลี้ยวขวา ขวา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 อีกขวาเลยอ่ะ
ตรงนี้เหรอ ไม่ขวามึงคือซ้ายกู
ดีป่ะเฮ้ยไอ้ดีป่ะเมื่อกี้
ได้ยินได้ยิน อ่าฮัลโหลได้ยินไหม
เพิ่งกลับมาเมื่อกี้เออเนี่ย
เดี๋ยวไปดูข้างบนฮะ
ฮัลโหลเนี่ยข้างล่างมีของข้างล่างมีของชิ้นหนึ่ง
คนมีทางนะ
ดีดีแล้วดีแล้วข้างล่างมีของชิ้นหนึ่ง
เอ้ยมีมีมีของอีกชิ้นมีของอีกชิ้นเอาเอาหน่อยเอาหน่อย
ไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้แม่งค้าง ไม่มีอีกชิ้นหนึ่งอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
แล้วก็กลับหลังหันเข้าไปแบบกูพาไป
ไหนวะเพื่อน
เนี่ยเฟรมไม่เห็นเหรอ
ที่
ของได้ของได้ของมา
เดี๋ยวบอกกัน
ไม่เห็น
อันนึง
เฟรมเอาไปเฟรมเอาไป
เราด้วย
อ่าแล้วก็อะไรนะ
เดินตรงไป
ตรงไปฮะตรงไปโอเคโอเค
เฮ้ยกำลังหันกำลังหัน
เอาโอเคโอเค
อันนี้คือเพิ่งออกเลยไหม
ไม่มีอะไรปะฝากปะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปต่อเดี๋ยวกูไปต่อ
เออ
อ๋อโอเค
ถ้าแบบว่ามีของอะไรเอามาฝากก่อนเดี๋ยวเอาอันนี้ให้
อ่าโฟกไป
ที่เอาเอาป้ายไปอันนึงเก็บไม่พอ พอปะพอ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 
กลับทางเดิมเลยกลับทางเดิมเลยครับทางที่จากมา
ใหญ่แมงมุมใหญ่แมงมุม
ทางที่จากมา เฮ้ยแมงมุมข้างหน้านะระวัง
เออ
โอเคโอเคงั้นงั้น
กลับหันเลย
ใจไม้ไหมปาล์ม
เออ ตรงไปตรงไป ตรงตรงตรงเลย
เฟรมเฟรมมานี่เฟรมมานี่ ตรงเลยอ่ะ
เอาไม้ไหม
เฮ้ยไม่ใช่ตรงทางนั้นกลับมา เออเออเออเข้าไปทางนั้นแล้วก็เลี้ยวเออ สวยสวยสวยแล้วก็อะไรตรงไป จะมีทางอะไรก็ไม่รู้นะเออตรงนั้น
อ่ะ
ลองสำรวจดิ
มีปะ
มีอะไรปะ ใช่ใช่ใช่สำรวจหน่อยมีอะไรปะ
ตัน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 
ไม่ตันเหรอ ตันนี่หว่า
มันมีทางลงอยู่
มีข้างล่างให้ลงปะอันนั้น
มีอะไรไหมมีอะไรไหม
ข้างล่างแบบข้างล่างเปิดแบบตึงว่ะ ตัวเหี้ยอะไรเดินข้างหลังวะ
ตัวตัวอะไรเดินไหน
เฮ้ยนั่นนั่นน่ะข้างตรงมึงมีตัวหนึ่งอะอะไรก็ไม่รู้อะ
ไม่ดีเลยป่ะขอน่าจะใหญ่
ของใช่ไหม
แต่มันมีของอะเออมีของแล้วก็มีตัวหนึ่งอะข้างหน้าเลยอะครับเปิดไปเจอเลย
โฟบอกข้างหน้ามีมีตัวหนึ่งแล้วก็มีของ
เปิดประตูไปเจอเลยตัวหนึ่งตัวอะไรไม่รู้
มีตัวหนึ่งนะ
ตึ้ง เห็นปะตัวอะไร
ไม่เห็นวะตัวไหนวะ
นี่มันอยู่หน้ามึงอะ
อยู่หน้ากูเหรออ๋อเดี๋ยวกอหัวกอหัวตัวกอหัวกูไม่มีไม้กูไม่มีไม้เฟรมกูไม่มีไม้
แดงๆ เฮ้ยนั่นออกขวาเนี่ยออกขวาออกขวาเออแล้วก็เลี้ยวซ้ายมีของ เออตรงไปตรงไปข้างหน้ามีของ
มีมีของเฟรม
เออหมดละบัฟที่นี่หมดละมันมีแค่นั้นแหละ
โอเคออกเลยออกเลยเฟรมออกเลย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 
เจ็บ เฮ้ยแต่เปิดประตูเช็คก่อนนะเผื่อมี
ได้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 
ประตูนะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีวะ
อ่าไม่มีกลับกลับดีกว่า
ขับขับเดี๋ยวเพื่อนมันมีตัวน่ะ
เฮ้ยทางกระโดดเหรอ
ไม่ทำไมเพชรยังไม่กลับอีกเนี่ย
ไอ้เพชรมันมันน่าจะกำลังขนของไปอยู่มั้งมันไปทางออกหลังอ่ะมันไม่รู้ทางมั้ง
เฮ้ยเพื่อนระวังด้วยในขากลับมีต้นไม้มีตัวเหี้ยไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะ
โฟบอกขากลับมีต้นไม้มีตัวเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลย
ขากลับ
โอเคโอเคโอเค
โห
เอาให้ดี
ตัวนี้เหรอทางนี้ปะ
กลับ อันนี้มึงน่าจะเออใช่ไปทางซ้าย ไปออกขวาบ้าง ไปซ้ายซ้ายซ้ายออกกลับซ้าย ไปกลับหลังอ่ะ ปึ๊บแล้วก็ไปเลยตรงยาว หาทางออก
ลองระเบิดนะเฟรม ออกออกเลยออกเลย
อ่า
โอเค
เชี่ยโคตรมืด ไอ้เหี้ยโคตรมืดเลย เฟรมเฟรมน่าจะ
นี้ไม่เป็นไรใช่ไหมไอ้กระโดดกระโดดอะ
กระโดดกระโดดไม่เป็นไรไม่กระโดดกระโดดไม่เป็นไร
สัตว์มีต้นไม้อยู่
หายแล้วเฟรม
เรามี
ชิบหายแล้วเฟรมชิบหายแล้วเฟรมกูกูจมน้ำกูจมกูจมกูจม
เออยินดีต้อนรับ
โอเคเพชรมึงตายไปนะ
วะเลยเลยตรงไอเฟรมไปอีกอ่ะมันเจอต้นไม้เว้ย
อ่าโอเครู้เรื่อง
ข้างหลัง
ตัวเหี้ยอะไรเต็มหมดเลย
โคตรน่ากลัวเลย เอามันจมน้ำตายอ่ะ
ไม่รู้ว่าตายไม่รู้ว่าตายเต็มเลยอ่ะ
ศูนย์โอเค ออกมาไม่ถึง
ไม่ไอ้เหี้ยเลยคือมันมืดอะ
กูหนีกระโดดกระโดดมาแล้วกูเจอต้นไม้ดาบ
ไฟฉายก็หมดไอ้เหี้ย
รู้สึกว่าเหมือนที่มันสุ่มสุ่ม warp ไปให้มันจะ warp ให้แบบว่าใกล้ๆทางเข้าอ่ะ แต่แบบว่าไกลมาก
เออ
ซื้อมาทำไมเนี่ยสี่ร้อยกว่าบาท
สุ่มก็คือสุ่มเพื่อน
กูเต้นท่า Thanos ด้วย
เต้นท่าด่านะครับ โอเคเพื่อน
ใส่ปลาหมึกมันจะไม่ชอบ Thanos ว่ะอ่ะ โอ้ยชอบทานตอนถั่ว
Thanos Bring me Thanos
คุย ไอ้เหี้ย กูก็เต้นของกูอยู่ดีๆกดวางของก็ไม่ได้
อันนี้กดไปยังเลย
ยังยังยังกูยังไม่กด
ห่วยเอ้ยเหี้ย Thanos แม่งกระจอกชิบหาย